สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก้อยจะพานักเรียนมาอ่านคำที่มีสระอีกันค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะอ่านคำที่มีสระอีกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะเริ่มมาอ่านคำที่มีสระอีกันเลยค่ะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านเสียงดังฟังชัดนะคะ ไม่ต้องอายนะคะลูก อ่านเสียงดังจะทำให้เราจดจำได้ง่ายค่ะ กออีกี ตออีตี ดออีดี บออีบี ปออีปี ขออีขี ผออีผี ฉออีฉี ฝออีฝี สออีสี งออีงี ชออีชี นออีนี มออีมี ทออีที รออีรี สออีสี วออีวี พออีพี ยออียี ทออีที วออีวี ทีวี ชออีชี วออีวี ชีวี มออีมี สออีสี มีสี ปออีปี ดออีดี ปีดี มออีมี ทออีที วออีวี มีทีวี ชออีชี วออีวี ดออีดี ชีวีดี มออีมี ผออีผี มออามา มีผีมา ค่ะสำหรับคำที่มีสระอีก็จบเพียงเท่านี้ คุณครูก้อยหวังว่านักเรียนทุกคนจะฝึกอ่านในทุกวันนะคะ สู้ๆนะคะลูกๆ